เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภแบบไม่ทันตั้งตัวขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้างเรื่องของการงานดวงขาขึ้นในเรื่องของการงานไม่ว่าจะตั้งใจทำอะไรก็ล้วนแล้วแต่จะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่นิดหน่อยก็ทำให้งอนกันได้ทางที่ดีควรหาเวลาเอาใจใส่ซึ่งกันและกันบ้างส่วนคนโสดช่วงนี้โสดแล้วรวยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินดวงชะตาดีขึ้นอย่างทะลุกราฟไปเลยแม้จะมีค่าใช้จ่ายมากแต่คุณไม่เดือดร้อนแน่นอนเรื่องของการงานช่วงนี้อัดแน่นแถมยังต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงในองค์กรอีกด้วยแต่ถ้าคุณผ่านพ้นไปได้ทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จตามที่คุณคาดไว้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ช่วงปรับความเข้าใจมาถึงแล้วต้องจับเข่าคุยกันบ้างเข้าใจกันมากขึ้นส่วนคนโสดมีโอกาสได้รู้จักกับใครสักคนสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีรายได้รายรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือบ้านและเรื่องที่จำเป็นรออยู่ข้างหน้าเรื่องของการงานมีงานใหม่สนับสนุนโดยคนรอบข้างและมีแววว่าจะประสบความสำเร็จเป็นไปอย่างราบรื่นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวเพราะต่างคนต่างทุ่มเทกับเรื่องของการงานจนลืมคิดถึงเรื่องของความรักไปเสียสนิทส่วนคนโสดควรระวังคนเข้ามาหลอกให้คุณหลงรักแล้วก็จากไปสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินการเงินของคุณค่อนข้างมีแนวโน้มว่าจะดีมากทั้งการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงและการเงินจากการลงทุนเรื่องของการงานเรียกได้ว่าความสำเร็จแบบจัดเต็มทั้งการเงินการงานความก้าวหน้าแพ็ครวมกันมาเลยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักควรวางแผนพาไปเที่ยวเพื่อพักผ่อนบ้างเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นส่วนคนโสดลองทำตัว ให้ว่างอาจจะได้พบรักกระทันหันกับคนใกล้ตัวสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินดวงดีจัดเต็มมากหากหวังเรื่องการลงทุนก็จะประสบความสำเร็จเรื่องของการงานตอนนี้การงานของคุณอาจจะเนืองแน่นขยับขยายไปไหนก็ไม่สะดวกเพราะงานของคุณเต็มอัดแน่นไปเลยอาจจะเหนื่อยมากหน่อยแต่รับรองว่าผลลัพธ์นั้นคุ้มค่าอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ต่างคนต่างฝ่ายคอยประคับประคองกันไปสู่ความสำเร็จส่วนคนโสดคุณจะได้พบกับความสมหวังอีกไม่ช้าไม่นานแล้วสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินควรวางแผนการเงินให้รอบคอบแบ่งและจัดสรรเงินไว้ให้ดีเรื่องของการงาน การงานของคุณมีแววที่จะประสบความสำเร็จเกินกว่าที่คุณคาดหวังเอาไว้ ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหนล้มแล้วลุกขึ้นลุยต่อความสำเร็จรออยู่ไม่ไกลแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักคอยประคับประคองความรักความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาไปอีกขั้น ส่วนคนโสดจะได้พบกับคนที่โปรไฟล์ดี ฐานะดีและโดดเด่นมาก สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน คุณจะหาเงินได้มาก รับทรัพย์ จนล้นท่วมมือไปเลยหยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมด เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะเหน็ดเหนื่อยกับการงาน คุณเหมือนทำงานอยู่เพียงคนเดียวให้พักผ่อนบ้าง ระวังเรื่องสุขภาพเป็นสำคัญ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องคำพูด คิดให้รอบคอบก่อนที่จะพูดอะไรออกมา ส่วนคนโสดในช่วงนี้ยังเงียบๆไม่มีวี่แววว่าจะมีเรื่องของความรักเลย ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ